สวัสดีครับผมวันนี้พบช่องสับขาหลอกครับผม วันนี้เราก็ไม่มีอะไรทำ ตั้งแต่โควิดมารอบสองแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย นี่ว่างๆเรามาเล่นใช่รอบสองเรามาเล่นน้ำกันเดี๋ยวมีเกมด้วย
รอบสองเหรอ
ไปดูกันเลย
วันนี้เราจะมี3เกมมาเล่นในวันนี้นะ เกมแรกเกมที่1เราจะมากั้นหายใจในน้ำครับ ใครขึ้นก่อนคนนั้นแพ้ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะมีบทลงโทษด้วยนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับจะโชคดีมากเลยผมโอเคครับไปดูกันเลยครับ เฮ้ย เกมแรกเราจะเริ่มนะฮะ ดำน้ำเอ้ย <laughs> ดำน้ำนะครับใครจะนานที่สุดฮะ ดูเลยครับ1 2 3 1 2ครับ
ใครหัวเราะในน้ำ ใครทิ้งก่อน
ใครขึ้นก่อนครับตากล้อง ใครขึ้นก่อนครับตากล้อง
เกมนี้ให้เสมอกัน
โอ้
โอเคป่ะเสมอกันโอเค เสมออ้าวนัดเกมที่สอง
เกมที่สองนะฮะ
อืม
เป็นเกม อะไรอ่ะ
จะคิดไม่ออกเลย เกมที่สองผมเป็นคนกำหนด ชื่อเกมว่า เกมกำท้องในน้ำครับผม ไป เมฆเริ่มก่อนผมสอบ มา
ทำไมอยู่ดีมันเริ่มก่อนอ่ะ
เริ่มเหอะมาอะไรวะ ดูใครได้ตังค์เยอะสุดนะ มาไง อย่าตกนะ ต้องเอาหน้าจุ่มในน้ำนะ จุ่มในน้ำก่อนพึ่งก่อนหนึ่งสองสามเริ่ม
ผมจะปิดจมูกนะครับผมคนเอาน้ำเข้าจมูกไม่ได้ผมไม่เก่งเรื่องดำน้ำนะฮะ เริ่มมันฮะ ฮึบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เร็วดิ10 11 2 4 5 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาค้างนี้ได้ขึ้นมาค้างนี้ได้
โอเค ไม่ได้กี่ทีนะ18
7
17โอเค มาต่อไปพี่เมฆ
มา
ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่ตอนนี้คะแนนเราเสมออยู่ที่
หนึ่ง
เราเสมออยู่นะตอนนี้
ใช่
ทีมที่สองก็จะเหมือนเราตัดสินนะฮะแต่ไม่ตัดสินนะฮะ ดูเลยนะฮะ รอบน้ำฮะ ดูเลยฮะ นะฮะแล้วนะคุณก้าเลยนะ ในของห้ามครับเริ่มเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 20 ร้อยมา7 12โอ้โหผมพ่นน้ำเลยนะฮะ มังกรพ่นน้ำเลยฮะ พญาพ่นน้ำเฉยครับ รอบนี้ผมก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับคะแนนต่างกันที่ เท่าไหร่วะกะแค่12เวลาผมเงียบคะแนนน่าช่างมันเถอะผมแพ้นะ ผมแพ้ตอนนี้คะแนนนำอยู่คนกล้านำอยู่1คะแนนฮะ รอบท้ายเราจะตัดสินกันนะฮะก็จะเสมอหรือว่าผมจะแพ้นะฮะมาดูเลยฮะ ตะกี้ไม่ทัน
ภาพเลย เอาเลยเอาเลยเอายังไง
โอ้ยน้ำเข้าจมูกเต็มเลย โอ้ยเหนื่อย ไปดูเกมต่อไปเลย
เกมที่สาม
เกมสาม เราจะเล่น อะไรนะไม่เรียก
วิดพื้น
วิดพื้นวิดพื้นต้องมันในน้ำใช่ไหมเราจะเอาผมอะจะเอามือวางไว้นี้ให้มันวิดโดนน้ำไปให้มันโดนมือผม แล้วก็จะนับเป็นครั้ง โดนผมก็จะนับเป็นหนึ่งครั้ง โอเคป่ะ
ใครได้มากสุดคนนั้นชนะนะฮะ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเกมนี้ผมจะไม่แพ้แน่นอนครับผมเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะ
ตะกล้องเร็วเลย
โอเคครับเริ่มครับ
1 2 3 4 5 6 7 9 1 2 3 4 5 6 7 8 20 11 2 เฮ้ย23 4 3
เหนื่อยไหม เป็นไงบ้างแม่
มันก็ไม่ถึงเหนื่อยนะฮะแต่ว่าเรื่องในน้ำแบบมันก็ปวดตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นไง
มันหนักน้ำเลยนะเดี๋ยวดูคนกล้าคนที่สองนะ ว่าเขาต้องแพ้ผมเราครับแต่คิดว่าเท่าไหร่ฮะ
22
อะไร
23
23
23ครับ 23ครับ
โอเค
23ได้ไงมันต้อง 22 ก็มันโดนมือออกก็โดนมือ
เอาตอนผมบอก 24 ผมบอก 24แกบอก23ตอนนั้นอ่ะ
อ่า อ่า
อย่า เอายังไม่เริ่มครับยังไม่เริ่มครับดีดจังครับดีนะดีนะฮะ
ส่งมันต้องได้ด้วย
อ่ะ
อ่ะไป 1 2
2 3 4 5 6 7 8เฮ้ย 9 10 11 2 3 4 5 16 7 8อุ้ย อ้าวหยุดแล้วเขาบอกเองหยุดไม่ได้นะเขาบอกเองนะฮะหยุดไม่ได้นะ
อ่า
ถ้าทุกคนเขาบอกเองว่าหยุดไม่ได้นะถ้าหยุดแล้วแพ้นะฮะ
โอ้ย ไม่ไหว
โอเค
91นะ เป็นรอบนี้ก็เป็นเสมอกัน2-2ฮะก็ถือว่าไม่มีใครลงโทษนะฮะ
อะไร
ไม่ใครโดนลงโทษนะฮะ
เกมรอเกมที่4ด้วย
เกมสี่แล้วฮะ
มีเกมตัดสินไง
ต้องมีแต่สิต้องมีผู้แพ้ครับเกมนี้ ที่นี่ไม่มีผู้ชนะ มันต้องมีผู้ชนะอย่างเดียวนะฮะผู้แพ้มันต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะนะฮะมันไม่มีเสมอนะฮะ เดี๋ยวให้เขาคิดเกมเองเลยนะฮะ
เราก็ตัดสินกันทีที่เรียบร้อยแล้วว่าเกมตัดสินครั้งนี้เราจะเล่น
มวยปั้มนะฮะในน้ำนะ
มวยปั้ม บอกกฎดิบอกกฎดิ
ใครเอากันได้ก่อนนะชนะฮะไม่ใช่นะเราใครล่วงลงน้ำก่อนนะหัวศีรษะเราของเราเนี่ยฮะลงน้ำก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้นะฮะ ผมก็พร้อมเหมือนกันนะฮะ
เอา
ร่างกายผมกำลัง
เอาว่าไง ไหวไหม
ฟิตฮะ
เราอะ
ตอนก่อนที่จะถ่ายคลิปผมก็แพ้ไปรอบนึงฮะไม่เป็นไรครับรอบนี้ผมจะเอาจริงฮะได้รู้ว่าพี่น้องก็ไม่มีทางยอมกันได้ฮะ
<laughs>
ดูเลยดูมันกับกล้องเลยฮะ
อ่าเป็นไงบ้างคุณบ้าง
ผมคิดว่าผมหนุ่มกว่าครับแล้วน่าจะเพี้ยวกว่าคนแก่
นัด
คนแก่คือห่างกันปีหนึ่งอะ2 ปี
สภาพผมไม่น่าแก่นะ ผมนี่ยังฟิตอยู่เลยไปดูเลยฮะ
วาย
เริ่ม go
ผมชนะบอกแล้วผมดูจริงครับผมไม่แก่ผมเก่งโนนหนึ่ง
พูดอะไรมาเอาเร็วเป็นไง ผมไม่แก่เดี๋ยวเอาเป็นไงบ้างเอาจริงเหรอ เป็นไงบ้าง
กดคอมเลยอ่ะ
อ้าวก็ธรรมดาก็มวยปั้มไง
บีบเลยอ่ะ บีบเลยอ่ะ
มวยปั้ม
ไม่ยอมอ่ะ
มวยปั้มไม่ได้จบแล้วอ้าวตกลงวันนี้เราก็จะมาบทลงโทษ กล้าพูด
วันนี้เราก็มาให้คนชนะพูดไปเลย
อ่ะ
เราก็จะ จับบอลลงโทษมาเลยฮะ เราจะใช้ลูกบอลกันนะฮะชื่อช่องก็บอกแล้วสับขาหลอกนะฮะเดี๋ยวลูกบอลแน่นอนฮะ ไม่ใช่บอลนี่นะฮะ โยนไปหลังมันแรงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวให้มันนอนตรงนี้นะ นอนทำอย่างนี้นอนทำอย่างนี้ อย่างนี้ฮะนอนทำอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ ถ้าอีกทีฮะ ผมก็จะเฟี้ยงบอลใส่กันฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะเนี่ยบอลอยู่ใกล้ๆนะฮะ เดี๋ยวนะฮะลงโทษแล้วนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คนนี้โดนฮะมาดู อย่ามั่วอย่ามั่วนะ ดูผมอะ ตอนผมเล่นอยู่ในสนามบอลนะฮะ ผมโดนมาเยอะฮะ เล่นในสนามบอลผมโดนมาเยอะฮะแต่ยิ่งได้ผมเอาคืนบ้างฮะ มาดูกันเลยฮะเฮ้ยเอาขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้นมา เฮ้ยลงมาอีกนิดหน่อยดิเฮ้ยเอาลูกตรงๆอ่ะเฮ้ย ห้าลูกนะฮะห้าลูก โยนเลยนะฮะ หนึ่งลูกหนึ่งลูกนะฮะหนึ่งลูก ยังไม่จบครับ
โอ้ย
ครับผมลดให้เหลือ3ลูกนะฮะก็คือ ไปแล้ว1ลูกเหลือ2ลูกนะฮะ ครับ2ลูกเสร็จแล้ว
นับไหมนับใช่ไหม
จบแล้วนะฮะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ
ปวดขี้เลย
วันถึงวันสงกรานต์นะครับ เอาเลยสงกรานต์นี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะก็เล่นอยู่ในบ้านเลยฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ ผมก็ขอฝากคลิปสับขาหลอกแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ bye bye นะพบบรรยากาศสระน้ำนะ
มันจะปวดขี้เลย ไปไป